ขอเสียงปรบมือให้กับน้องวอหน่อยครับ ดูมันแผ่วเบาไงไม่รู้เนาะขอเสียงปรบมือให้กับน้องวอหน่อยครับ เวลามันน้อยมันต้องตื่นตัวนิดนึงครับมาเร็วไปเร็วครับเพลงนี้อ่ะมาสนุกกันดีกว่าต่อเข้ากันดี วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วนะเริ่มเคมีตรงกันแล้วนะฮะ ทุกคนน่ารักมากนะครับที่ความร่วมมือกับผมวันนี้นะฮะข้างบนด้วยนะครับสุดยอดมากครับ ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอกับวันที่ดีที่เราอยู่ตรงนี้ แค่เพียงแรกเจอรู้สึกทันที เหมือนว่ามีอะไรแค่เราได้คุยก็พอรู้และดูว่ามันก็คงมีความหมาย เข้ากันดีกับหัวใจ ได้ไหม ต่างทั่วไป ต่างคนต่างเข้าใจ ว่าเคียงกันอย่างไร อาจมีหลายทีที่สับสนกี่คนผ่านมาก็คงต้องผ่านไป แต่ว่าของเธอมันต่างกันไป เพราะว่าฉันตั้งใจ หากวันนี้เราจะจบลงก็คงจะเป็นอะไรที่ผิดหวังเมื่อได้พบคนที่เคยวาดไว้ เข้ากันดีกับหัวใจ ต่างคนต่างทั่วไป ต่างคนต่างเข้าใจ เข้ากันดีกับที่หัวใจบอกไว้ โอ้ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมบูรณ์ไปไม่ต้องแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจแต่มีอะไรไม่ธรรมดา ฉันไม่เคยเจอใครไม่เร็วไม่ช้าไม่น้อยเกินไปแต่มีอะไรที่ดีกว่าใครลงตัวกับใจอยู่กันได้พอดี ต่างคนต่างเข้าใจ มากกว่าคนทั่วไป บอกความจริงข้างใน เข้ากันดีกับที่หัวใจบอกไว้ไว้ไว้ว่าฉันไม่เคยเจอใครไม่ข วาไม่สายไม่สนกูดไปไม่มองแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจแต่มีอะไรไม่ธรรมดา ฉันไม่เคยเจอใครไม่เร็วไม่ช้าไม่น้อยเกินไปแต่มีอะไรที่ดีกว่าใครรวมตัวกับใจอยู่กันได้พอดี ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอเป็นวันดีๆที่เราอยู่ตรงนี้ แค่เพียงรักเธอรู้สึกทันที เหมือนว่ามีอะไร ขอบคุณครับ เริ่มแล้วเริ่มชอบแล้วบรรยากาศเริ่มมาแล้วเริ่มคึกกันแล้วเริ่มคึกกันแล้วบางคนนี่เริ่มยังไม่ตื่นตัวนะดูยังง่วงๆกันอยู่นะฮะผมก็ง่วงเหมือนกันครับ ใครที่ถ่ายรูปไปนี่ขอบอกไว้เลยนะฮะช่วยรีทัชตาผมด้วย ข้างหน้าทั้งหลายเนี่ยนะครับมือกล้องที่กล้องเลนส์เยอะๆทั้งหลายนะครับพิกเซลเยอะๆนี่ขอนะครับผมไหว้นะครับ นอนน้อยมากครับอ่ะใครที่เอารูปทุเรศทุเรศผมไปลงเว็บนะฮะ ผมขอสาปแช่ง
สาวแช่งเลยทีเดียวนะ
ขอสาปแช่งให้คนคนนั้น เกิดมาชาติหน้า หน้าทุเรศเหมือนลูก
ขอให้น่ารักเหมือนร้อนขอให้น่ารักเหมือนร้อน เอาไปลงเลยครับเอาไปลงเลยเอาไปลงเยอะ
น้องรอน ไปพี่ขอแช่งเขาก่อนพี่ขอแช่งเขาก่อนเขาจะได้กลัวบ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับทุกคนผมเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ๆโอ้โห
ใครที่เอารูปทุเรศผมนะฮะขอให้ ลูกที่เกิดมานะฮะ เป็นแบบนั้นนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่มีลูกนะครับผม
พี่ก็อย่าไปชี้สิพี่ก็พูดไปเลย
พี่ก็ผายมือพี่ผายมือไป
พี่ก็ต้องอย่าไปชี้
หลายๆ คนอาจจะไม่มีลูกนะครับ ผมก็ขอให้ กำในไทยก่อนกับน้องสนองครับขอเสียงปรบมือกับน้องรอเลยครับ
ครับผมก็เพลงต่อไปนะครับ ขออนุญาตเชิญพี่แดนเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับผม ตบมือให้พี่แดนเซอร์กันหน่อย ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เพลงกันแล้วกันนะครับก็ยังไงก็นะถ้าร้องไม่ดีเท่าไหร่ยังไงก็ดูเราเต้นไปแล้วกันนะก็คิดซะว่าขำๆนะครับ